ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพีคกับช่อง TPtato กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Coin Master นะครับ อ่ะ เกมนี้กำลังฮิตกันนะ เกมหมู หมู เอ่อ หมู เห็นเขาพูดกันว่าแบบ เห็นที่ทำงานแล้วเขาพูดกันเอา โดนขโมยตังไปล้านกว่า โดนโจมตีอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยลองโหลดมาเล่นดูนะครับ เพื่อนสอนเล่นมาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เลย อ่า มาลองเล่นดูนะครับ อ่า นี่มี ยี่สิบเก้า สปิน กดค้างเลยนะครับ อ่า เอาให้มันเหมือนกันได้ไหม เออ นี่ หมูหมู เออ เราจะไปปล้นกัน ปล้นบ้าน อ่า อันนั้นใช่ไหม ขอโทษนะ <laughs> นี่ หางสิงโตมันชี้มา มันต้องมีอยู่ เห็นไหม แล้วก็ตรงไหนอีก นี่ ม้าลายบอก อ้าว ม้าลายอีเวน เย้ คุยโว ไม่ต้องคุยโวก็ได้ ตกลงพอ เอาให้เหมือนกันดิ เออ เรื่องมีโล่ ตั้งตั้ง อื้อหือ ค้อน เออ จะไปแก้แค้น ใครมันทำบ้านกูไหม้หมด แก้แค้น แก้แค้นก่อน ใคร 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 เล ใคร ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำ ไปก่อนนี่ คนนี้ก่อน เฮ้ย อย่าเพิ่งสิช็อตอะไรดี นี่ช็อตมังกรแม่ง อืม ทำลายบ้านค่อย ตั้งตั้งตั้งเออ ขอขออีกขออีกจะได้ขอนขอนกับหมู หมู โอ้ อี สิบสปิน เอ้ย หมดแล้วนะคะ สปิน เอ้ย ยังไม่หมด อีกห้าสิบอัน อ๋อ มันยังใช้ได้อีกใช่ไหม จนหมดรอสีฟ้าเนอะ ไม่รู้เพิ่งเล่น <laughs> ก็เกมนี้นะครับ แจ้งเตือนพี่ทั้งวันเลย เหมือนน่าจะฮิตกันน่าดู อ่า มีอะไรให้ช็อต ปลาฉลามเดี๋ยวช็อตปลาฉลาม น่าไปช็อตไข่อะเรายังไม่ได้เลือกเลยไม่ใช่หรอ <laughs> ตั้ง เออ ตั้งตั้งตั้งหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เออโอเค ขอหยุดก่อนนะครับขอมา <laughs> ฟื้นฟูบ้านก่อนประเทศอียิปต์ของเราก็คือพอเปิดเข้ามาก็คือดำปี่ขนาดนี้เลยนะ ซ่อมก่อน ซ่อม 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 ซื้อ ซื้อ เราต้องรีบใช้เงินนะครับเรามีเงิน เดี๋ยวเจอคนมาขโมยหมด หาให้หมด อ่าหมดหมดพอดี ไปหาตังค์ใหม่สปินใหม่ เงินเงินเงิน หมดแล้วนะครับพลังงานสปินเรา เอ่อเพื่อรับของขวัญรายวัน เพิ่มอีเมลอ๋อ ไปเราไปสร้างบ้านก่อนเดี๋ยว บ้านเบิ่มหมด ซื้อ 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 ตังค์หมดแล้ว เราต้องทำยังไงข่าวสารหมู่บ้านเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าของขวัญใช่ไหม เก็บและส่งทั้งหมด เก็บและส่งทั้งหมด ทำไมให้กลับไม่ได้หรอ เก็บและส่งทั้งหมด เอาสปินเต็มแล้วไปเราไปสปินต่อ เล่นเพื่ออะไรอะเกมเนี้ยอยากรู้เพื่อความสะใจอย่างเงี้ยเหรอ ชักหมี เฮ้ยมีโล่ หาโล่มาได้ยังไงทำไมไม่ซ่อมอันนั้นก่อน อ่าถ้าเราได้โล่ เราจะได้สปินเพิ่มหนึ่งอันนะครับถ้าเราถ้าโล่เราเต็มสามอันแล้วนะ อืมมันกัดนิ้ว โอ้ยเจ้าแมวเจ้าแมวพยศ <coughs> อ่าได้ค้อน เราไปแก้แค้นดีกว่า ชั่วโมงนี้ อ้าวค้างแล้ว อ้าวแก้แค้นไม่ได้แล้วเหรอ นี่ไงแก้แค้นคนนี้ อ๋อ ก็ ก็คือคนนี้แหละใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ้าว เอาอีกแล้ว เป็นอย่างนี้อีกแล้วอะบางคนเข้ามาจะแก้แค้นนะครับ แล้วมันจะขึ้นอย่างเงี้ย ไม่ไหวเด้อ อืม โล่ เราจะแก้แค้นไปเรื่อยๆ มันต้องมีวันโล่หมด อุ้ยมีคนขโมยตังค์ ร้ายมาก ต้องจัดการ จัดการได้ไหมคนขโมยตังค์เมื่อกี้ ไม่ให้แก้แค้นปะ แก้แค้น แก้แค้น นี่ไงคนนี้ไง ไหนหมู่บ้านของเธอเป็นยังไงบ้าง หนังหมู่บ้านหิมะ ช็อตเธอก่อน มีโล่ใช่ไหม ได้ โล่มันต้องไม่ ไม่เกินสามอันแน่นอน ขอค้อนอีก ค้อนอีก เออ มา เกี่ยวกาดแล้ว เกี่ยว คนเมื่อกี้ชื่ออะไร คนเมื่อกี้ชื่ออะไร อืม คนเมื่อกี้อะ เขาชื่ออะไรอ่ะ หาไม่เจอ เอ้า เอาเรา เราแก้แค้นไปแล้ว แล้วมันชื่อมันจะหายไปแล้วอย่างงี้เหรอ อ่ะหมดแล้ว สปินหมด ไม่พออ่ะ ไม่พอ ทำไงได้อีกอ่ะ เฮ้ย คนนี้ไงที่ขโมยตังเราไป สามแสนหกเนี่ย สามแสนหกพันเนี่ย เนี่ยคนนี้ คนแรกเนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการหมุนสปินเล่นนะครับเป็นไงบ้างเกมนี้เล่นไม่ยากเนาะ เออเล่นเพลินๆนะครับก็ ยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ ฝากกดไลค์คลิปกดแชร์คลิปนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องให้พีทด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับไปแล้วบ๊ายบายบาย